อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนแฟนเพจทุกคนนะครับผม ก็ นานแล้วที่ผมไม่ได้อ่านคลิปครับผม วันนี้ก็ถือโอกาสนี้เลยครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกิน นี่ครับ ภาษา Melayu ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรครับ ก็เหมือนกับอูบีบ้านเรานะครับ ถ้าถามว่านี่คืออะไร เพื่อนๆก็ต้องตอบว่าอูบีแต่ลอแน่นอนครับ แต่มันไม่ใช่ครับ นี่คือ อูบีกินดิบครับผม อูบีกินดิบครับ กินยังไงครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตกันเลยครับผม อันแรก คืออูบีนี้ผมสั่งจาก เชียงใหม่ครับ เป็น ดอย อูบีนี้ก็จะปลูกบนดอยครับ ในฤดูหนาวครับ ฤดูหนาวครับ ก็ต้นกำเนิดก็มาจากจีนครับ แต่คนไทยเขาเอามาปลูกครับ ครั้งแรกก็เราก็ปอกเลยครับ อูบีนี้ เนื้อจะใสมากเลยครับผม เนื้อใสมาก เนื้อในจะเป็นสีส้มอ่อนๆครับ นี่ครับ เนื้อในจะเป็นสีส้มครับ ต้องบอกเลยครับ กินดิบครับ อร่อยครับ ส่วนราคานี่ก็ต้อง เช็คเอาเองครับ ที่ผมซื้อมานี่ก็ประมาณ โลละสี่สิบห้าบาทครับ เราปอกแล้ว ให้เห็นสี สีส้มครับ สีขาวๆนี้แล้วก็ ปอกให้หลายๆครั้งครับ แล้วมันจะเห็นสีส้มครับ ใครที่ชอบผลไม้แปลกๆครับ ก็สามารถเซิร์ชใน Google ได้ครับ อูบีนี้ชื่ออะไรนั้นผมยังไม่บอกนะครับ เดี๋ยวไปดูอ่านในคอมเมนต์ครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถตอบได้ในคอมเมนต์ครับ ใครที่ชอบผลไม้แปลกๆก็สามารถ
Salam.
เซิร์ชได้ครับ นี่ครับ ปอกเสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะจะประมาณนี้ครับ สีส้มๆครับ ใสมากเลยครับผม ใสมากเลยครับ
Eh, tak tahu pula lah.
ครับ เดี๋ยวผมจะกินครับ
Oh, esok esok. Duduk mana ni?
บิสมิลลาห์
Oh, rumah gua
กินดิบนะครับผม นี่คืออูบีกินดิบครับ
Ya ya.
อร่อยครับ รสชาติก็จะประมาณ อ้อยครับ รสชาติก็จะประมาณยากุมุโด หวานหวานนิดๆ นี่ครับ อูบีนี้ อ่า มันจะมีในตัวของมัน คือ เย็นครับ เวลาหนาวนี่ไม่ควรกินครับต้องกิน เวลาร้อนครับฤดูร้อน กินได้ครับ อร่อยครับ มีน้ำครับ ชุ่มมากครับ มีน้ำ หวานหวาน หวานมากเลยครับ อร่อยครับ หรือใครจะตัด เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ครับ ถ้าใครรู้ว่า เป็นอูบีอะไร คอมเมนต์ใน คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ อยากรู้ว่ามีใครรู้จักหรือเปล่า มันคืออูบีอะไร ถ้าไปตามหาในตลาดแถวบ้านเรานี้ หาไม่เจอครับ ไม่มีขายครับ อร่อยมากครับ หวานหวานนิดๆ นี่ครับ ใหญ่ก็ประมาณนี้ เท่าแขนผมได้ครับ มีน้ำในเนื้อมากเลยครับ เวลากินแล้วมันจะแตกน้ำในปากเรา รสชาติอร่อยครับหวานหวานนิดๆชุ่มคอครับ ถ้าเรากระหายน้ำนะครับตอนเที่ยงไงประมาณร้อนๆอย่างเงี้ยเรากระหายน้ำไม่ต้องดื่มน้ำนะ กินอันนี้เลย ถ้ามีนะถ้ามี ถ้ามีอูบีเนี้ยกินเลยไม่ต้องกินน้ำ ลดความร้อนในร่างกายครับ เนื้อใสมากเลยครับผม เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อชัดๆครับ เนื้อใสมากเลยครับ ดูนี่ครับ ใสมากเลยครับ อร่อยครับ ใครชอบกินก็แปลก เนี่ยแนะนำเลยครับ รับรองว่าอร่อยครับ กรอบมากเลยครับ อร่อยครับ ไม่ได้แข็งมาก ถ้าคน มีฟันก็กินได้ครับ ถ้าเทียบกับแครอทนี่แครอทแข็งกว่าครับ ก็ประมาณ แตงกวาครับ เคยกินแตงกวาดิบๆแบบนี้ ก็ประมาณนั้นเลยครับ อร่อยครับ นี่ที่ผมอ่านคลิปนี้ก็ตอนกลางคืนเลยครับสองทุ่ม ถ้าเป็นกลางวันนะ สองตะกอดัวตะกอนี่ผมกินหมดครับ ร้อนๆ อันนี้หมดครับ อือหือ กรอบมากเลยครับ ทั้งกรอบ ทั้งมีน้ำในเนื้อ ก็หวานนิดๆอร่อยครับ ผมชอบครับ รับรองเลยว่าถ้าเพื่อนๆหาได้นะ ลองกินดู รับรองว่าชอบแน่ ผมก็ให้เพื่อนๆผมทานหลายคนแล้ว เขาบอกว่าชอบครับอร่อย นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ ก็ ขอบคุณสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ จนจบครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปอะไรแล้ว ในคลิปหน้านะ ก็ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นานๆเจอครั้งก็ หวังว่าไม่ลืมกันครับ สวัสดีครับ